สวัสดีค่ะ มาต่อกับ O-NET ข้อที่ ห้า นะคะ อ่า ทีนี้ข้อที่ ห้า นะคะ เขาบอกว่าอัตราส่วนของเงินเดือนของแจ๋วนะคะ เจอคำว่าอัตราส่วนแปลว่าเรื่องนี้นะคะ อยู่ในเรื่องของอัตราส่วนม หนึ่ง นะคะ นี่ก็จะมีอัตราส่วนของเงินเดือนของแจ๋วต่อเงินเดือนของพินต่อเงินเดือนของโต้งนะคะ เป็น สี่ต่อสองต่อเจ็ด ดังนี้เลย อ่ะ ครูขอไฮไลท์ไว้ก่อน มีเงินเดือนของแจ๋ว พิน แล้วก็โต้งนะคะ สามคนก็คือ สี่ต่อสองต่อเจ็ด ดังนี้ ทีนี้นะคะ คำถามก็คือ ถ้าพินเนี่ยได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วโต้งได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋วเนี่ยกี่บาท อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องเขียนอัตราส่วนที่เขากำหนดให้ก่อนนะคะ นั่นก็คืออัตราส่วนของแจ๋ว นี่แจ๋ว ต่อ นี่สัญลักษณ์ต่อแบบนี้นะคะ ของพิน และก็ของโต้งนะคะ ของโต้ง มันคือ สี่ต่อสองต่อเจ็ด นะคะ ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าอัตราส่วน สี่ สอง เจ็ด เนี่ยไม่ใช่เงินเดือนของแจ๋วของพินของโต้งจริงๆนะ นี่เป็นเป็นเรื่องของอัตราส่วนนะคะ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าพินเนี่ยได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน พินก็คือ พินก็คือคนที่อยู่ตรงกลางๆตรงนี้ นี่ แปลว่าก็คือตัวเลขอะไรคะ สองตัวนี้ อันนี้ของแจ๋ว อันนี้ของพิน อันนี้ของโต้ง ทีนี้ถ้าสมมุติว่าพินเป็น หมื่นห้าพัน แปลว่าเราต้องดูซิว่า เอ สอง สองเพิ่มไปเป็น หมื่นห้าพัน เนาะ แปลว่ามันต้องเป็นการคูณนะคะ การคูณสองคูณอะไรเอ่ย เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ เราก็ต้องหาแล้วล่ะว่า เอ๊ะ มันคูณอะไรนะ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วเราจะดูได้ยังไงล่ะว่าอะไรนะที่มันคูณแล้วได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ วิธีการก็คือเราเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน ตั้งค่ะทุกคน และหารด้วยสอง ก็คือทำกลับกันไปนะคะ อ่ะ ลองดูนะ นี่ เอา หนึ่งหมื่น อ่ะ ครูขอโทษนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน แบบนี้ค่ะ ตั้ง แล้วก็หารด้วยสอง สอง เจ็ด สิบสี่ นะคะ ลบกันเหลือหนึ่ง ดึงศูนย์ลงมา สอง ห้า เป็นสิบ ลบกันเหลือศูนย์ดึงศูนย์ลงมา สอง ศูนย์ เป็นศูนย์ ลบกันเหลือศูนย์ ดึงศูนย์ลงมา สอง ศูนย์ เป็นศูนย์ ลบกันเหลือศูนย์ค่ะ ทั้งหมดแปลว่าสองนะคะ มันจะคูณกับ เจ็ดพันห้าร้อย นะ แล้วมันจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ นี่คือวิธีการคิดเนาะ แปลว่าตรงนี้นะคะ สองตัวนี้นะคะ สองตัวนี้ต้องคูณกับ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็คูณ นี่ ถ้ามันเป็นหลักการคูณปุ๊บ อ่ะแปลว่าถ้าตัวเนี้ย ถ้าอัตราส่วนเนี้ย มันคูณด้วย เจ็ดพันห้าร้อย แปลว่าตัวที่เหลือก็ต้องคูณ เจ็ดพันห้าร้อย ด้วยเช่นกันนะคะ เราก็คูณเลย ก็จะได้เงินเดือนของคนที่เหลือก็คือแจ๋วกับโต้งเนาะ อ่ะ ก็คูณลงไปเลยค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ คูณกับ เจ็ดพันห้าร้อย และตรงนี้นะคะ ก็ คูณกับ เจ็ดพันห้าร้อย เช่นกันค่ะ ก็จะได้เป็นนะคะ เราสี่คูณกับ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ก็ตั้งคูณกันดูซิเอ่ยว่าได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย คูณกับ สี่ เดี๋ยวคุณครูขอทดไว้ตรงนี้แล้วกัน ห้าร้อย คูณกับ สี่ อ่ะ แบบนี้ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ไปคูณห้าเป็น ยี่สิบ เขียน ศูนย์ ทด สอง สี่ ไปคูณ เจ็ด เป็น ยี่สิบแปด บวกกับอีก สอง เป็น สามสิบ นะคะ ก็ได้เป็น สามหมื่น นะคะ นี่ สามหมื่น เงินของแจ๋วคนแรกคือ สามหมื่น ต่อไปนะคะ นี่ของพินนะคะ คูณกันแน่นอนตรงนี้ก็คือได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะ ที่เราต้องการ ทราบ ต่อไปต่อนะคะ เจ็ด นะคะ ไปคูณกับ เจ็ดพันห้าร้อย อ่ะ ดูทีนี้ เจ็ด ไปคูณกับ เจ็ดพันห้าร้อย เอาตัวที่เยอะกว่าตั้งนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย คูณกับ เจ็ด ดู เจ็ดศูนย์ เป็น ศูนย์ เจ็ดศูนย์ เป็น ศูนย์ เจ็ดห้า เป็น สามสิบห้า เขียน ห้า ทด สาม ค่ะ เจ็ดเจ็ด เป็น สี่สิบเก้า ค่ะ สี่สิบเก้า บวกอีก สาม เป็น ห้าสิบสอง นะคะ ก็ คูณกันแล้วนะคะ ก็เลยได้เป็น ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นี่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ได้แล้ว อันนี้ก็คือเงินเดือน อันนี้ก็คือเงินเดือนที่แท้จริงของแจ๋วคนแรกนี่แจ๋ว อันดับที่สองก็เป็นของพิน นะคะ แล้วก็สามก็เป็นเงินเดือนของโต้งนะคะ นี่ นี่เป็นเงินเดือนที่แท้จริงของเขา ถ้าพินได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้า พัน บาทนะคะ ทีนี้คำถามก็คือโต้งเนี่ยได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋วกี่บาท โต้งของเราคือเท่าไหร่คะ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นี่ ดังนั้นนะคะ อ่ะ เราอยากรู้ว่าโต้งเนี่ยมีเงินมากกว่าแจ๋วเนาะ เป็นการเปรียบเทียบนะคะ อยากรู้แปลว่าเราต้องเอามันมาลบกัน ก็คือเอาเงินของโต้งก็คือ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ตั้งนะคะ ลบของแจ๋วก็คือ แจ๋วคนแรกเนาะก็คือ สามหมื่น นะคะ นี่ตั้งลบกันเลย ชัดเจนข้อนี้สามารถตอบได้เลยนะคะว่า ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยลบกับ สามหมื่น ก็เหลือ สองหมื่น สองพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่เราก็ไปดูซินะคะว่ามันตรงกับข้อไหนเอ่ย เราก็ไปดูนะคะว่า เอ อันเนี้ยมันตรงกับข้อไหนเอ่ย จะเห็นว่ามันตรงกับข้อที่หนึ่งนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกข้อที่ หนึ่งได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคนสำหรับ ข้อที่ห้าเนาะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่หกได้เลยค่ะ